สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพันธิลาแสนสวัสดิ์ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวผกามาศศรีสองค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุวรรณามีคำ พวกเรามาจากแผนกการบัญชีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงการกิจกรรมยามว่างของนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีค่ะ
คณิตศาสตร์เป็นศาสตร์แห่งการคิด เป็นการพัฒนาให้ผู้เรียนได้มีความเข้าใจในหลักการและกระบวนการทางคณิตศาสตร์ และมีพื้นฐานเพียงพอที่จะนำไปใช้ในการแก้ปัญหาในสถานการณ์ใหม่ๆ และยังช่วยให้นักเรียนได้พัฒนาความสามารถในการให้เหตุผล ความสามารถในการสื่อสารสามารถ หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีความรู้ ความเข้าใจในหลักการวิธีการและการดำเนินงาน มีทักษะประสบการณ์ในงานอาชีพ สอดคล้องกับมาตรฐานวิชาชีพ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ใฝ่รู้ ใฝ่เรียน เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตและการประกอบอาชีพ มีทักษะการสื่อสารและเทคโนโลยีสารสนเทศ ทักษะการเรียนรู้ตลอดชีวิต ทักษะการคิดวิเคราะห์ และการแก้ปัญหา และพัฒนาอาชีพก้าวหน้าอยู่เสมอ จากความสำคัญดังกล่าว คณะผู้จัดทำจึงมีความสนใจที่จะนำความโดยนำหน่วยการเรียนรู้ ความรู้เบื้องต้นทางสถิติ และเรื่องการวัดแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลาง ไปเชื่อมโยงความรู้ระหว่างเนื้อหาในบทเรียน และการประยุกต์ใช้จริงในชีวิตประจำวัน เพื่อให้ผู้เรียนเกิดความคงทน ในการเรียนรู้และมีเจตคติที่ดี ต่อรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานต่อไป
ผลการวิเคราะห์ข้อมูล ผลการวิเคราะห์ข้อมูลทั่วไปของผู้ตอบแบบสอบถามกิจกรรมยามว่างของนักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี ในครั้งนี้ ได้ศึกษาปัจจัยส่วนบุคคลได้แก่สถานภาพผู้ตอบแบบสอบถาม ซึ่งผลการวิเคราะห์ดังตารางที่ สี่จุดหนึ่ง ค่ะ จำนวนและร้อยละข้อมูลทั่วไปของแบบสอบถาม นักเรียน สิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละ สี่สิบหกจุดหกเจ็ด นักศึกษา สิบหก คน คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสามจุดสามสาม ค่ะ จากตารางที่ สี่จุดหนึ่ง ผลการวิเคราะห์ข้อมูล ผู้ตอบแบบสอบถามส่วนใหญ่เป็นนักเรียนนักศึกษา ร้อยละ ห้าสิบสามจุดสามสาม
ผลการวิเคราะห์แนวความคิดของกิจกรรมยามว่างของนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี พบว่าโดยรวมอยู่ในระดับมาก เมื่อพิจารณาเป็นรายข้อเรียงลำดับจากมากไปหาน้อย สาม อันดับแรกนะคะ หนึ่ง เล่นโทรศัพท์ หรือนอน มีค่า x bar เท่ากับ ห้าจุดศูนย์ศูนย์ รองลงมาไปซื้อของกินที่โรงอาหารหรือหน้าวิไลมีค่า x bar คือ สี่จุดหกเจ็ด และถ่ายรูปมีค่า x bar คือ สี่จุด สองเจ็ด ตามลำดับค่ะ ผลจากการอธิบาย หนึ่ง จากการสัมภาษณ์สภาพกิจกรรมยามว่างของนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี พบว่าผู้ตอบแบบสอบถามโดยเรียงลำดับความถี่มากไปน้อย สิบ ลำดับ ได้แก่ หนึ่ง เล่นโทรศัพท์หรือนอน สอง ไปซื้อของกินที่โรงอาหารหรือหน้าวิไล สาม ถ่ายรูป สี่ ดูหนังฟังเพลง ห้า อ่านนิยาย หก ทำการบ้าน เจ็ด เล่นเกม แปด ไปเดินเล่นหอศิลป์ เก้า เข้าห้องสมุดอ่านหนังสือ สิบ ไปนั่งเล่นร้านคาเฟ่ สรุปผลโครงการนะคะ หนึ่ง จากการสัมภาษณ์กิจกรรมยามว่างของนักเรียนนักศึกษา วิทยาอาชีวศึกษาอุบลราชธานี พบว่าผู้ตอบแบบสอบถามโดยเรียงลำดับความถี่มากไปหาน้อย สิบ ลำดับ สอง ระดับกิจกรรมยามว่างของนักเรียนนักศึกษาในวิทยาอาชีวศึกษาอุบลราชธานี โดยรวมแล้วถือว่าอยู่ในระดับมากค่ะ มีข้อเสนอแนะดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง ควรมีการต่อยอดการทำโครงการนี้ สอง ควรมีการเผยแพร่ผลงานผ่านเว็บไซต์ สาม ส่งเสริมผู้เรียนการเขียนบทความวิชาการ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ